จะกลับบ้านสงกรานต์แล้วรถติดเป็นแน่จะเอารุ่นไหนดีที่ประหยัดน้ำมันและผ่อนสบายเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่อันดับที่ ห้า นิสสันอเมร่า หนึ่งจุดศูนย์ วี Turbo ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สีขาวคันนี้อัตราการกินน้ำมัน ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อลิตรผ่อนเพียง เจ็ดพัน นิดๆตลอดอายุสัญญา อันดับ สี่ Mitsubishi Mirage หนึ่งจุดสอง ซี แอล เอ็กซ์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สีเทาคันนี้อัตรากินน้ำมัน ยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตรผ่อนเพียง หกพัน นิดๆตลอดอายุสัญญา อันดับ สาม Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง จี แอล ซี วี ที ปี สองพันสิบเก้า สีดำ อัตราการกินน้ำมันเพียง ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตร ผ่อนเพียง หกพัน นิดๆตลอดอายุสัญญา อันดับ สอง Toyota Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบสอง สีขาวคันนี้ อัตราการกินน้ำมันเพียง ยี่สิบหก กิโลเมตรต่อลิตร ผ่อนเพียง แปดพัน นิดๆตลอดอายุสัญญา และอันดับที่ หนึ่ง Honda City หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส อี เอช อี วี ปี สองพันยี่สิบสอง สีขาวคันนี้ อัตราการกินน้ำมันเพียง ยี่สิบเจ็ดจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตร ผ่อนเพียง เก้าพัน นิดๆตลอดอายุสัญญา นอกจาก ห้า อันดับนี้ ทางเรายังมีรถให้เลือกมากกว่า สองร้อย คัน มีทุกรุ่นทุกแบบ ให้ลูกค้าคัดเลือกสรร ฟรีดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ฟรีทุกค่าดำเนินการ ออกง่ายได้ทุกอาชีพ อุ่นใจกับการตรวจโครงสร้างรอบคันจากผู้ชำนาญการ สามร้อยสี่สิบสี่ จุด สนใจสามารถฝากชื่อฝากเบอร์โทรคอมเมนต์เข้ามากันได้เลยค่ะ แล้วพบกันที่โชว์รูมกอริลล่าคาร์ค่ะ บ๊ายบาย